วันนี้มันจะสอนวิธีการทำเตาเผาเหล็กทำจากเตาถ่านอันเล็กนะครับนี่ และอุปกรณ์หลักๆที่ใช้ทำก็มีเตาถ่านอันเล็กอันนี้นะครับแล้วก็ท่อเหล็กอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจะดีมากเลยนะครับแล้วก็ไดร์เป่าผมกิ๊กก๊อกอันนี้นะครับและขั้นตอนการทำนะครับบังจะเอาไดร์กิ๊กก๊อกอันนี้เนี่ยมาต่อกับท่อเหล็กอันนี้โดยใช้สกอตเทปอันนี้นะครับนี่พันให้มันแน่นเลยนะครับต่อเสร็จก็อย่าลืมเช็คด้วยนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่าต่อไปก็จะเป็นการประกอบนะครับบังจะเอาท่อเหล็กอันนี้เนี่ยเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็บังจะใช้ฟอยล์นะครับนี่อุดรูหรือถ้าใครอยากทำแบบถาวรบังขอแนะนำให้ปั้นดินเหนียวอุดดีกว่านะครับหลังจากประกอบทุกอย่างเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นการก่อถ่านนะครับ บังจะเอาถ่านเนี่ยใส่ลงไปให้ล้นๆเลยนะครับจากนั้นก็ทำการก่อไฟแบบปกติเลยครับตอนก่อไฟเนี่ยห้ามเสียบปลั๊กเด็ดขาดนะครับนี่เราต้องรอให้ไฟมันติดก่อนเราถึงจะสตาร์ทไดร์นะครับหลังจากถ่านติดไฟแล้วก็ทำการเปิดไดร์เบอร์1ก่อนนะครับนี่มาดูนะครับว่ามันแรงแค่ไหน ตอนนี้ถ่านมันยังไม่แดงหมดนะครับเราต้องให้ถ่านแดงหมดก่อนเราถึงจะเอาเหล็กลงไปเผาได้ นี่ครับแค่เริ่มก็มันแล้วดูสิครับไฟโคตรร้อนเลยและถ้าเป็นเบอร์2ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับแรงคูณ2เลยครับระหว่างรอมันติดไฟนะครับเนี่ยมันจะมีสะเก็ดไฟแตกออกมาแบบนี้นะครับอันนี้ถ้าโดนปุ๊บมันจะร้อนนะครับนี่เราต้องถอยห่างหน่อยนะครับถ้าหากว่าโดนผิวเนี่ยรับรองดิ้นแน่นอนครับ โอเคบังว่าน่าจะเอาเหล็กลงได้นะครับวิธีการเอาเหล็กลงก็คือบังจะดับไดร์ก่อนนะครับหรือว่าปิดไฟก่อนจากนั้นนะครับ บังจะเอามีดสเตนเลสอันนี้นะครับนี่ดูความหนามันสิครับนี่ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าหนาขนาดนี้มันจะแดงหรือเปล่า สำหรับใครที่คิดจะเอามีดสแตนเลสไปเผานะครับอย่าทำอะไรปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนแบบนี้นะครับนี่ การชุบแข็งต้องใช้เหล็กเท่านั้นนะครับนี่อันนี้เป็นสแตนเลสเพราะว่าบังหามีดไม่ได้นะครับแล้วก็บังใช้สแตนเลสเป็นตัวอย่างในการทำนะครับ นี่ในชีวิตจริงเขาไม่ใช้สแตนเลสเผากันนะครับเดี๋ยวมันจะพังเอาและการเผารอบนี้นะครับมันยังจะมีสะเก็ดแตกอยู่นะครับบังก็เลยจะใช้ไอ้ฝาชามสแตนเลสเนี่ยปิดลงไปแบบนี้นะครับถ้าจะใช้ฝาเนี่ยต้องหาฝาที่มันหนักๆด้วยนะครับไม่งั้นฝามันจะปลิวเอา นี่ครับเริ่มทำการเปิดไดร์แล้วนะครับระยะเวลาในการเผาเนี่ยประมาณ 2-3 นาทีก็น่าจะแดงแล้ว และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวบังจะเร่งความเร็วคลิปนะครับ บังคิดว่าเบอร์1ยังไม่แรงพอเดี๋ยวบังจัดเบอร์2ให้เลยนะครับนี่ร้อนไม่ร้อนก็ดูสีฝาหม้อเอาเองนะครับถ้าฝาไม่หนักพอปลิวแน่นอนเลยครับ บังว่าน่าจะได้นะครับเดี๋ยวบังปิดไดร์ก่อนนะครับนี่ปิดไดร์เสร็จก็เอาครีมเนี่ยยกฝาขึ้นมาแบบนี้นะครับและการยกมีดสำคัญนะครับการยกมีดคือการยกเหล็กร้อนๆที่ถูกต้องก็คือเราต้องเอามีดที่ร้อนๆเนี่ยอยู่ในแนวดิ่งแล้วมือเราอยู่ที่สูงนะครับอย่ายกมีดที่แดงเหนือกว่ามือนะครับเพราะถ้าหลุดขึ้นมามันจะโดนมือเดี๋ยวมือจะเป็นแผลเอานะครับนี่ครับสุกไม่สุกก็ดูสีกันเอาเองนะครับนี่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยสีมันจะชัดกว่านี้ครับอันนี้เผาให้ดูเฉยๆนะครับชุบแข็งไม่ได้นะครับเพราะมันคือสแตนเลสและถ้าหากเราไม่ปิดฝาเวลาเผามันก็จะแรงประมาณนี้เลยครับ และตอนไดเปิดเราห้ามไปเขี่ยหรือว่าไปขยับนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดสะเก็ดไฟแบบนี้นะครับนี่ถ้าจะใส่มีดหรือว่าจะเอามีดออกเนี่ยต้องดับไดก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย